วัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาชมเหรียญของหลวงพ่อท่านดำวัดหัวหมอนนะครับเป็นรุ่นที่5นะครับ รุ่นนี้ก็คือจะแยกได้ว่าทำไมเป็นรุ่นที่5นะครับก็คือตรงขอบเหรียญเนี่ยนะครับจะยก เป็นสันขึ้นมานะครับ นะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นรุ่น4เนี่ยก็จะไม่มีนะครับก็จะเป็นเรียบเรียบไปทั้งเหรียญเลยด้านหลังนะครับ ก็คือรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเนี่ยก็เป็นเหรียญตายตั้งแต่แรกนะครับหลวงพ่อท่านขอไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าให้ท่านละสังขารก่อนแล้วค่อยสร้างวัตถุมงคลของท่านนะครับ รุ่นแรกก็เลยเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี 2504 นะครับจากนั้นก็เป็นรุ่น2นะครับปี 2517 นะครับแล้วก็รุ่น3 ปี 2527 นะครับต่อมาก็เป็นรุ่น4นะครับ หน้าตาด้านหน้าก็จะเหมือน แบบนี้นะครับแต่ด้านหลังจะเป็นขอบเรียบนะครับก็ปี 2537 นะครับแล้วก็มีเลื่อนสมณศักดิ์ในปี 48 นะครับจากนั้นก็มาเป็นรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆก็คือปี 2551 นะครับถัดจากรุ่นนี้ก็ยังมีอีกนะครับในปี 2555 ถวายหุ่นขี้ผึ้งนะครับ แล้วก็มีฉลองวิหารเสา 5 ปี 57 แล้วก็บูชาครู 140 ปีชาตกาลในปี 63 อีกนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้อ่านนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้เรามาดูเหรียญรุ่น 5 ที่เป็นยกขอบด้านหลังแบบนี้นะครับที่สร้างในปี 2551 นะครับ2เหรียญเนี้ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ แล้วก็เหรียญหนึ่งก็มีกล่องเดิมด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ แต่ที่กล่องจะไม่บอกพศนะครับเราต้องหาข้อมูลเอาเองนะครับเนี่ยนะครับเขียนว่าหลวงพ่อดำสุวัณโณนะครับวัดหัวหมอนอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ หลวงพ่อดำนี่ท่านโด่งดังมากในช่วงที่ผ่านมาตอนที่มีการ แหกคุกกันนะครับแล้วมีการจับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เชื่อกันว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยเป็นสายเหนียวนะฮะ ก็เลยได้รับความนิยมสูงสุดอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับในตอนนั้นนะครับเป็นที่ต้องการมากๆนะครับเพราะทุกรุ่นเป็นเหรียญตายเพราะฉะนั้นจะใช้แทนกันได้หมดนะครับก็อยู่ที่ว่าจะชอบรุ่นไหนสภาพไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู2เหรียญนะครับวันนี้นะครับที่เป็นรุ่น5นะครับ นี่นะครับเพื่อน เหรียญซ้ายนี่ก็จะออกลุ้งๆหน่อยนะอันนี้ก็จะเป็นลุ้งแบบน้ำตาลนะฮะแต่ก็ยังใหม่ ทั้งคู่เลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็น มีขอบเหมือนที่ผมบอกนะครับก็คือจะบอกได้ชัดเลยว่าเป็นรุ่น5เนี่ยนะครับขอบเหรียญทั้งหมดเลยนะ ครับ ด้านหลังนะครับก็จะมียันประจำตัวของหลวงพ่อเลยนะครับแล้วจะเขียนว่า วัดหัวหมอนพัทลุงแบบนี้นะครับ ดูง่ายนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้ออกจะลุ้งๆหน่อยเนี่ยนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อดำสุวัณโณนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเริ่มจากเหรียญแรกก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาเทียบกันทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ เหรียญก็จะประมาณนี้นะครับเป็นหลวงพ่อครึ่งองค์อยู่ในใบเสมานะครับ นะเดี๋ยวลองส่อง วันนี้มีแดดหน่อยนะครับอาจจะชัดนิดนึงนี่นะครับ เห็นไหมเม็ดตา การแกะบล็อกคมชัดนะครับนี่นะครับสภาพความใหม่ทำให้เห็น ความเป็นลุงๆอยู่บนเหรียญชัดเจนนะครับ นี่ตัวฟอนต์นะครับ นี่นะ หลวงพ่อดำนะครับ สุวัณโณนะครับแบบนี้นะ นี่ครับยังเป็นลุงๆอยู่นะ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันตัวนี้นะเลื่อน นี่นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีคำว่าวัดหัวหมอนนะครับหัวจะกลมๆนะครับ เป็นอารมณ์เหมือนบล็อกแกะมือนะเพื่อนนะเห็นไหม นี่นะหัวจะกลมๆนะ โอเคเดี๋ยวดูอีกเหรียญกันนะครับเพื่อเปรียบเทียบนะ ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันนี่นะครับ เห็นไหมเม็ดตาชัดลึกนะ จมูกโด่งๆนะครับเหรียญนี้เส้นคอนะ นี่นะครับ เห็นไหมว่าจะมีกลมๆตรงระหว่างงองูด้วยเห็นไหมครับ เหมือนกันทั้งคู่นะครับ นี่นะ เห็นชัดว่าเป็นเส้นเสี้ยนแรงกระแทกของเนื้อโลหะเลยนะครับ อันนี้เห็นไหมยังผิวยังวาวๆอยู่เลยนะฮะสภาพใหม่นะครับ ไม่ผ่านการใช้เลยเนี่ยนะวัดหัวหมอน พัทลุงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู ขอบข้างของทั้งคู่นะครับนี่นะหันด้านเดียวกันก่อนนะครับ จะเอาห่วง ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมก็เพิ่งส่องครั้งแรกเหมือนกันนะ ไปพร้อมๆกันครับเพื่อน ตัดฉีกนะ เห็นไหมฮะ ตัดฉีกนะหักครึ่งๆนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ตัดขาดทีเดียวนะ ขอบข้างก็มีความคล้ายๆกันเห็นไหมฮะทั้งคู่เลย ตัวตัดน่าจะใกล้เคียงกันนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับตัดฉีกเหมือนกันนะ เป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับราคาจับต้องได้เลยสำหรับหลวงพ่อดำรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ย ราคาไปไกลมากแล้วนะครับเพราะว่าสร้างน้อยหายากนะ ครับใช้รุ่นนี้แทนได้เลยนะเพราะว่าเป็นเหรียญตายเหมือนกันนะครับ ไม่ทันหลวงพ่อทั้งหมดนะครับ แต่ก็เป็นรูปเคารพของหลวงพ่อเป็นตัวแทนของท่านได้ทุกเหรียญนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เหรียญรุ่น 5 ยกขอบหลังแบบนี้นะครับนี่นะฮะ สั้นๆนะเพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็ลองหามาใช้ติดตัวดูนะครับ พุทธคุณก็เด่นด้านเหนียวนะครับสายนี้นะครับสายของ หลวงพ่อดำท่านเน้นเรื่องเหนียวนะครับผมมีประสบการณ์เยอะเลยนะครับลองหาอ่านได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อดำวัดหัวหมอนจังหวัดพัทลุงรุ่น 5 หลังยกขอบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณครับ